ไปเที่ยวเวียดนามนะครับ แต่ไปเจออุบัติเหตุนั่นคือน้ำร้อนลวกนะครับ ตอนนี้กำลังกลับมาทายาที่บ้าน นะ เดี๋ยวผมจะมาเล่าว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้อย่างไร มารับฟังกันครับ ทุกคนครับ ผมมีเรื่อง จะมาเล่าให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับผมไปเจอ อุบัติเหตุนะครับ ที่ไม่คาดคิดที่ประเทศเวียดนาม นั่นก็คือผมโดน น้ำร้อนลวกนะครับ เป็นแผลพุพองเลยนะครับ ตาม คลิปที่ผมถ่ายให้ชมนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่หายครับ มันก็ยังเป็นแผลพุพองนะครับ แล้วก็ อักเสบด้วยนะครับ ก็เหตุการณ์วันนั้นนะยังจำได้ดีเนาะ แต่ก็ ไม่โทษใครครับ เพราะว่า มันเป็นอุบัติเหตุ ก็คือ <coughs> วันนั้น พอดีหลังจากที่เราไปเที่ยวที่สะพานมังกรเนาะ เป็นช่วงบ่ายกินข้าวเสร็จแล้ว และทีนี้รอจะขึ้นรถ ก็ไปแวะซื้อกาแฟนะครับ เป็น ที่เมือง เวียดนามนี่โอ้ร้านกาแฟเยอะมาก แล้วทีเนี้ยพอเราไปไปซื้อเราก็บอกว่าพอดีอากาศมันก็เย็นด้วยครับ ปกติจะช่วงบ่ายๆผมจะกินแต่กาแฟเย็นเนาะ วันนั้นนี่อากาศมันเย็นก็เลยว่าเออสั่งกาแฟร้อนดีกว่านะครับ ก็คือเป็น จะหิ้วไปขึ้นบนรถเลยนะครับ แต่พอดี <coughs> พอหลังจากที่ สั่งสั่งสองแก้วนะครับ แก้วแรกนี่คือใส่ เป็นอเมริ เอสเปรสโซ่นะครับ ก็เป็นแก้วพลาสติกแข็งๆ แล้วก็หยิบไปแล้วไปวางโต๊ะนะครับ แล้วอีกอีกแก้วสั่งเป็น อเมริกาโน่นะครับ มันจะปริมาณน้ำมันจะเยอะ และทีนี้ <coughs> ผมก็คิดว่ามันเป็นแก้วแก้วแข็งเหมือนกับแก้วแรกเนาะ เพราะว่ามันใส่ในปริมาณเยอะ เขาก็เอาใส่เต็มไปเลย เนี่ยสมมตินะครับ แต่ไม่ใช่แก้วแบบนี้ฮะมันเป็นแก้วแบบ มันเป็นแก้ว กระดาษ และทีนี้เขาน้ำเขาใส่ในเต็มเลยครับ พอแก้วที่สองอ่ะ ไอ้ผมไปจับอย่างนี้ไง ยกขึ้นมา ยกขึ้นมาอย่างเงี้ย พอเราจับขึ้นมา น้ำมันก็ล้นออกใช่ไหมครับ ฝาที่เขาปิดตรงเนี้ย มันอ่อนมากเลยครับ มันเป็นมันเป็นแก้วกระดาษที่มันอ่อนมาก แล้วทีนี้มันก็ ล้นใส่มือผมสิครับ ก็รีบปล่อยมือนะครับ แต่ก็ไม่ทันเพราะว่าน้ำในการทำกาแฟสดนะก็คือประมาณ หนึ่งร้อยองศาใช่ไหมมันโห ช่วงเวลานั้นน่ะ เข้าใจความรู้สึกของคนที่เขาเขาได้รับ บาดเจ็บเกี่ยวกับไฟไหม้น้ำร้อนลวกเลยครับ คือมันปวดแสบปวดร้อนมากครับ แล้วก็ทุกคนก็เป็นห่วงไง เพราะว่าเราไปเที่ยวเราก็ต้องการแบบว่า มีความสุขนะครับแต่พอมาเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดอย่างนี้เนี่ยก็เลย อัดคลิปนะครับมามาเวลาใครที่มีโอกาสไปเที่ยวต่างประเทศหรือที่ไกลๆนะครับเราควรที่จะ มีสติหรือว่าเตรียม ยาปฐมพยาพยาบาลเบื้องต้นไปนะครับ แล้วทีเนี้ย ไอ้ทางเจ้าของร้านแล้วก็เพื่อนๆที่ไปด้วยกันก็ช่วยกัน เอาน้ำแข็งมาประคบนะครับเอาน้ำแข็งประคบก่อนนะ ประคบเพราะมันร้อนมากผมก็โอ้ คือถ้าเป็นเด็กนี่ ยังไงก็ ร้องไห้แน่นอน และทีเนี้ยก็คิดขึ้นได้ว่าในกระเป๋าก็มีเนี่ยผมพกยาสีฟันไปด้วยครับผมก็เลยเอายาสีฟันนี้เขาทาทาทาไปก่อนนะเพราะว่ามันร้อนแล้วก็จะมาเจอเย็นอย่างเงี้ย ก็คนสมัยก่อนเขาบอกว่าเออถ้าเจอน้ำร้อนให้เอายาสีฟันเขาทานะครับก็ทาเข้าไปนะแล้วมันไม่ได้มีเหมือนบ้านเรานะที่จะต้องมีอะไรนะไอ้ว่านหางจระเข้อะไรมันก็ไม่มีเรามันเป็นเหตุฉุกเฉินไม่รู้มันเป็นเมืองหลวงด้วยเนาะไม่รู้จะไปหาที่ไหน <coughs> หลังจากนั้นนะครับ มันก็ยังไม่หายและทีนี้พอไปขึ้นรถรถก็พาไปที่ เป็นเป็นจังหวะที่ว่าไปเที่ยว ตลาดตลาดที่เขาขายของเยอะๆนะครับคล้ายๆทางแม่สายหรือว่าตลาดไอ้กาดหลวงบ้านเราอย่างนี้นะครับก็ไป นะก็โห มันทรมานมากก็เลยผมกับ แฟนนะครับก็เดินไป หาร้านร้านยาใช่ไหมก็ไปไป ถามซื้อยา อืมว่าเอามาทาตรงนี้ก็ยังโชคดีนะครับไปตรงนั้นยังมีร้านขายยาเนาะและทีนี้ผมก็ไปบอกว่าเนี่ยพอดีผมเจออุบัติเหตุน้ำร้อนลวกนะครับ ไปถามซื้อยาเนี่ยก็ได้ยายาทาแบบนี้มานะครับ อืมน่าจะเขาเรียกว่าไบฟินนะเป็นยาของประเทศเวียดนาม เราก็ใช้ยาตัวนี้นะครับทาที่แผล ยังโชคดีนะครับว่าไปเจอร้านยานะเออพอมาทามันมันก็ดีขึ้นนะครับจากที่ความร้อนอะไรมันก็ บรรเทาได้แล้วทีนี้ พอดีผมไป ก่อนไปเราก็พกพกยาสามัญประจำบ้านไปด้วยนะครับก็มีทั้งเนี่ย ฟ้าทะลายโจรนะครับก็เอาไว้กินแก้อักเสบ ก็ยังโชคดีว่า มันมันบรรเทาขึ้นได้ถึงแม้แผลพุพองมันมันจะใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็เป็นแดงนะครับแดงเต็มมือเลย แล้วโห กะว่า เย็นคงคงไม่ได้ถือไม้เซลฟี่นะครับหรือว่าถือแก้วอะไรไม่ได้แล้ว เนาะ แต่แต่พอพอมันดีขึ้นเราก็ไปเที่ยวนะมีไม่ใช่มีแต่เราคนเดียวนะ พอดีทางทางเพื่อนที่ไปด้วยกันเขาบอกว่าจะติดต่อทางประกันให้เพราะว่าเราทำทางทัวร์ก็ทำประกันให้นะครับแล้วเราก็ซื้อประกันอุบัติเหตุไปอีกต่างหากนะแต่ เขาบอกไอ้พอติดต่อมาทางเมืองไทยเขาบอกว่า ได้อยู่อุบัติเหตุแบบนี้แต่ว่าก็ต้องไปคลินิกหรือว่าไปหาหมอแล้วก็ ให้มีใบรับรองแพทย์มาเพื่อที่จะเบิกการรักษาก็ มันมัน มันไปกับทัวร์เนาะไป แล้วทีนี้มันไม่สะดวกผมก็บอกโอ้โอเคถ้ามัน มันไม่ไม่ถึงกับว่าบาดเจ็บมากมายอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทนทนเอาครับก็ เพราะอยากให้เพื่อนๆที่ไปด้วยกันมีความสุขด้วยเนาะไม่ได้อยากให้ใครมาเป็นห่วงเรานะพอเป็นช่วงเย็นๆขึ้นมามันก็ดีขึ้นนะครับมันคือดีมากด้วยนะฮะเพราะว่าเราได้ยาตัวนี้ เนี่ยถ้าไม่ได้ไม่ได้ยาที่มาทา มาทามือตัวนี้กับ ฟ้าทลายโจรที่เตรียมไปก็ไม่รู้ว่า มันจะ เป็นแผลพุพองมากไปกว่านี้หรือเปล่านะครับแล้วเมื่อวานนี้มันจริงๆมันมีที่เจอจังๆคือมีมีตรงนี้นะครับที่ว่าโอ้พองเป็นน้ำอย่างใหญ่เลยครับกับตรงนี้ครับแล้วก็มีผุดขึ้นมา อีกหลายจุดตรงนี้ แล้วเมื่อวานพอเราลงเครื่องมาถึงเมืองไทยใช่ไหมครับแล้ว มันรีบมากเลยครับ วิ่งเข้าวิ่งออกโห เดี๋ยวก็ ไอ้ล้วงกระเป๋ามารู้ตัวอีกทีก็ตอนที่จะนั่งเครื่องกลับเชียงรายว่าอ้าว เนี่ยแผลตรงตรงที่เป็นหลักๆที่เป็นใหญ่ๆที่น้ำเป็นน้ำใสๆปุ่มใหญ่ๆตรงนี้นะครับปรากฏว่ามันแตกเพราะว่าอาจเป็นด้วยที่ว่าเราล้วงกระเป๋าเข้าออกเข้าออกนะครับวันนี้วันนี้กลับมาถึงบ้านเราก็ ตอนตอนเช้านะเราไม่ให้โดนน้ำแล้วก็เราทายาตัวนี้มาตลอด ก็รู้สึกว่า ความเจ็บปวดมันก็ลดลงแล้วก็ ไม่ไม่ค่อยรู้สึกอะไรแล้วตอนนี้ก็รอ รอแค่แผลแห้งเท่านั้นนะครับก็ไม่น่าจะเป็นอะไรแล้วนะ ที่ผมออกมาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังเนาะอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้นะ อย่างที่ไม่คาดคิดก็เวลาเราไปไหนมาไหนเราก็ต้องเตรียมตัวเตรียมยานะครับรักษาพยาบาลเบื้องต้นไปด้วยเนาะโดยเฉพาะที่ว่าไม่ใช่บ้านเรานะครับไปต่างประเทศเนาะ <coughs> ก็ ไอ้ทางทางเขามีหลายคนถามว่าทางร้านรับผิดชอบอะไรไหมก็เขาก็ขอโทษนะครับแล้วก็ เราก็ไม่อยากที่จะเอ่ออะไรมากก็เลยว่าเออ no problem นะไม่มีปัญหาครับ no problem แล้วก็ <coughs> เขาก็เอาน้ำแข็งอะไรมามาให้ประคบด้วยนะครับ อืมตอนนี้ก็รอแผลหายเท่านั้นนะครับ คิดว่า <coughs> อีกไม่กี่วันก็คงหาย แล้วเพื่อนๆนะครับที่เคยเจออุบัติเหตุลักษณะนี้นะครับแผลน้ำร้อนลวก ถ้าใครมีข้อแนะนำดีๆนะครับที่จะมา บอกผมเพราะว่าไม่อยากเป็นแผลเป็นเนาะตอนนี้นี่เหมือนกับว่าผิวหนังที่มันโดนจังๆตรงเนี้ย เป็นมันไหม้มันดำมันมันลามออกมาอย่างเงี้ย ตรงนี้เราต้องใช้อะไรทาดีเพื่อไม่ให้มัน ลามไปมากกว่านี้นะครับ ก็ กลับมาถึงบ้านโดยปลอดภัยก็ดีที่สุดแล้วครับ วันนี้มาแบ่งปันประสบการณ์ นะทั้งความสนุกทั้ง ไปเจออะไรที่ไม่คาดคิดก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับเพื่อจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ